สวัสดีครับ มื้อนี้ พามาเบิ่งมาชมครับมื้อนี้วันที่เก้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ ณสนามบินเก่านะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้เปิดแล้วครับ มหกรรม อ่าบอลลูนยักษ์ครับ อ่า ในงานนี่สิมี อ่าสินค้าหลายอย่างครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารครับ อาหารมีเยอะแยะครับ มีเป็นร้อยๆร้านนะครับ ร้านค้านะครับ ไล่ไปตั้งแต่ลูกชิ้นเป็นต้นไป <laughs> จนฮอด สเต็กนะครับ เยอะแยะครับ เอาเป็นว่าปล่อยให้ ภาพเสียง สดๆบรรยายไปเลยดีกว่าครับ
ยี่สิบบาทที่พันบาท โอ้ประชาชนแออัดเลยครับ โอ้โหอีกยาวเลยครับ ยาวมากเลย อันนี้เรียกอะไรน้ำแดง
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
แก้วเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
เอานี่แก้วหนึ่ง ชื่นใจ มหกรรมอาหาร โคล่าโคล่าโคล่าแมลง แมลงเยอะแยะ อืม
บรรยากาศมื้อแรก คนเยอะแยะเลยครับ คนมาซื้อกับข้าว ประมาณหกโมงแลงก็สิ ปล่อย อ่า บอลลูนยักษ์ครับ หลายลูก ตอนแลงๆเด้อมากลางคืนเด้อแสงสีงาม ครับ แอดมินพาเลาะ
อาหารเยอะแยะ
ซะก่อนช่วงนี้
ปลาสลิดบางบ่อจ้า <laughs> มีทุกบ่อ
มีเป็นบางบ่อ
อืม โอ้ตัวโตจริงร้อยแพ็คก็ร้อยสี่สิบ ผัดไทยหอยทอด
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ <laughs> มันยังเหลือหลายมื้ออยู่ เดี๋ยวสิพามาเลาะเบิ่งอีก สวัสดีครับ